ประกาศรายชื่อเจ้าภาพชิงแชมป์โลกไม่มีไทย FIVB ประกาศเจ้าภาพยุวชนเยาวชน ชิงแชมป์โลก 4 รายการ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ได้ประกาศชาติเจ้าภาพของการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเยาวชน ชิงแชมป์โลก 2021 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มี FIVB ได้ยื่นขอให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรายการเยาวชนหญิง U20 แต่ทว่าใน list ของเจ้าภาพที่มีประกาศออกมาไม่มีรายชื่อของประเทศไทยรวมอยู่ด้วย ซึ่งรายชื่อเจ้าภาพทั้งหมดมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. วอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 เจ้าภาพได้แก่ประเทศเม็กซิโก 2. วอลเลย์บอลยุวชนชาย อายุต่ำกว่า 19 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 เจ้าภาพได้แก่ประเทศอิหร่าน 3. วอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 เจ้าภาพได้แก่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศเบลเยียม 4. วอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 เจ้าภาพได้แก่ประเทศอิตาลีและประเทศบัลแกเรีย ส่งผลให้การแข่งขันในรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกทั้งทีมชายและทีมหญิง เป็นครั้งแรกที่มีเจ้าภาพร่วมกันของสองประเทศ อีกทั้งในทวีปยุโรปได้มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกทั้ง 4 รายการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้ FIVB จะทำการยืนยันทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทุกรายการในวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรอบคัดเลือกของทวีปเอเชีย ที่กำหนดการแข่งขันไว้แล้วมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. วอลเลย์บอลยุวชนชาย U19 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 13 ปี 2021 เมืองชีราสประเทศอิหร่านวันที่ 9-16 มกราคม 2564 นะครับ 2. วอลเลย์บอลยุวชนหญิง U18 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 13 ปี 2021 จังหวัดนครปฐมประเทศไทย วันที่ 17-24 มกราคม 2564 3. วอลเลย์บอลเยาวชนหญิง U20 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 20 ปี 2021 เมืองฉงชิ่งประเทศจีน วันที่ 30 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ และ 4 วอลเลย์บอลเยาวชนชาย U21 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 20 ปี 2021 กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน วันที่ 20-27 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตให้ทุกคนที่ติดตามรายการยุวชนเยาวชนชิงแชมป์โลกกันอยู่นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ